ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเมฆ ช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ ผมก็พาเพื่อนมายังป่าช้าเก่าแก่ของหมู่บ้านที่ผมอยู่เองนะผมนะ คืออายุน่าจะ 60-70 ปีแล้วแหละอ่ะ ผมก็ได้มาสำรวจอีกหนึ่งครั้งนะผมนะ ผมก็ได้มาหลายครั้งนะผมนะ ซึ่งไม่มีใครมานะผมนะ มีผมที่มาสำรวจคนเดียวนะผมนะ คือบรรยากาศคือเงียบ มีตุ๊กแกร้อง แล้วก็อบร้อน ร้อนอบอ้าวมากนะผมนะ ก็ผมไม่ได้มาคนนะ มาสองคนนะผมนะ นี่ครับผมนะ มากับคุณลุงผมนะ คุณลุงซึ่งไม่ค่อยกลัวผีนะผมนะ ก็เลยได้มากับผมนะ อ่ะ หมาหอนแล้วเพื่อน นะ หมาหอนละ อ่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะ กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อที่ผมมีกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ไปกันเลยครับผม จะพาผมดูหลุมศพไปกันเลยครับ มาครับผมนะ นี่มายัง หมาหอนนะมึงนะ นี่ครับผมนะ มายังหลุมศพแรกเลย จะมีตรงนี้หลุมหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งหลุมนะ คือหลุมใหญ่มากนะเพื่อนนะ เห็นไหม นะ จากนู้นมายันนี่นะ ประมาณ 2 เมตรยี่ กว้างก็ประมาณ ตอนนี้หลุมนี้กว้างสักเมตรยี่ป่ะ ประมาณนั้นผมนั่นประมาณ ก็จะมีหม้อเก่าแก่นะ เบอร์ 18 เพื่อนไหม นะ เบอร์ 18 นะผมนะ เดี๋ยวผมจะอันนี้มาให้เพื่อนเลยนะ นี่พาลุงมา มันจะอยู่แถวๆ นี้หลุมหนึ่งนะ ข้างหน้าเนี่ยเนาะ หลุมศพเยอะมากจริงๆ เอาจริงๆนะผมนะทุกคน ถึงเวลาสิ้นอายุขัยก็ลงมาอยู่แถวนี้นะผมนะ หมาหอนนะ ซึ่งเขาว่าหมาหอนเนี้ย จะเจอผีนี่นะผมนะ ผีออกมานะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า นี่เป็นอีกหนึ่งหลุมศพนะ มันดูได้เลยนี่นะ ซึ่งพื้นดินอยู่แบบนี้ นี่ที่เป็นหลุมแบบจะมีหญ้าขึ้นนะ เห็นปะ นั่นหลุมนะ นี่ เป็นเสื้อนะ นี่เห็นไหม เป็นเสื้อแล้วก็ จะเป็นจานโบราณนี่หนึ่งใบนะผม เป็นจานโบราณ เห็นไหมนี่ จานโบราณนะผม นี่ศพหนึ่งหลุม คือหลุมชัดแจ๋วนะ คือสังเกตดูมันต้องมากนะเพื่อนนั่นนี่ เราแค่เราตั้งกล้องนะเพื่อนเห็นไหม มันจะเป็นหลุมมาอย่างนู่นไหมมาอย่างนี้เป็นหลุมเลย กว้างมากนะผมนะ เอาหมด หนึ่งหลุมเพื่อนไหม มองจากพื้นดินไปเห็นเลยมันรอยยุบนะ หลุมศพนะตรงนี้ก็มีหลุมนะ ตรงนี้มีสามสี่ ตรงนี้มีมาอยู่ประมาณสามสี่หลุม เข้าไป นี่ครับนะ เข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะเข้าไปมันรก นี่เห็นไหม หลุมเมื่อกี้แหละ นี่ หนึ่งหลุมนะ ก็จะไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ผมก็ นี่มาคุณลุง มาสำรวจป่าช้าร้าง ครับผม นี่ หลุมเดิมนะมีหม้อเบอร์ 18อย่างเงี้ย นี่ หนึ่งหลุมนะครับผม คือใหญ่มาก นี่โคตรใจเลยนะ ดูนะ คือมองแบบไม่เห็นเลยนะ จอมปลวกนะผม นี่ยาวมานี่จอมปลวกหนึ่งลูก ยาวมาเลยนะนี่ ตรงหัว หลุม มีจอมปลวกลูกใหญ่นะผมนะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ถ่ายยาวมากนะเพื่อนนะ เห็นไหมนั่นหนึ่งหลุม เสียงกระดิ่งด้วย นี่บริเวณนี้หนึ่งหลุม สังเกตไม่ยากครับสังเกต หลุมศพ พื้นดินจะเรียบเลยนะ แต่ตรงนี้ดินต้นไม้จะขึ้นนะลุง ต่างระดับไม่เท่ากันนะ ก็มันได้ทำให้ เนี่ยผมแปลกใจนะเนี่ยเนินนี้นะ เนินเนี่ยสูงมากนะ คือผมไม่รู้ว่า มันเป็นเนินที่เขาขุดดินไว้หรือว่า ยังมีศพอยู่ข้างล่างนะผมไม่แน่ใจแต่ผมก็ไม่กล้าขุดนะ ผมก็ได้แต่สงสัยนะผม ไอเราก็สงสัย ผมชอบสงสัยนะเพื่อนนะ น่าจะแถวนู้นมีหนึ่งหรือสองหลุม ก็มาอย่างหลุมแรกนะ นี่นะเหมือนนะหลุมแรก ที่เราเข้ามาเจอหลุมแรกนะ นี่เลยนะครับ กว้างมากนะ คือดินนะ ต่างระดับที่มันไม่รู้หลุมลึกลงไปนะ คือ เฮ้ย เหยียบโคลนนะเพื่อนนะ นี่นะ เนี่ย โคลนแตกเลยอะ เยอะมากเลย เศษโคลนแตกแล้ว เนี่ย ต้องระวังนะผมนะ บาดเท้าได้ จะคุยอะ
คุ
เนี่ย ลุงบอกร้อนนะ ชอบร้อนจะไข้กันนะ แล้วเมื่อกี้นายจะไปจะคูเลย
จะคุจะคุตัวอุ่น
มันน่ะเหรอ
เลยรู้ว่า
นะ ลุงบอกว่า ข้างนอกก็มีลมนะ ข้างในไม่มีลมพัดนะผม ไป เริ่มดู เนี่ย คืนนี้คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะเพื่อนนะ จะเป็นคลิปสั้นที่สุดนะ หรืออาจจะยังยาวนิดนึง เพราะเริ่มดึกแล้วนะ ก็ขอปิดคลิปนะผม เพียงเท่านี้นะครับ ก็เริ่มมืดมาแล้วนะครับผม ผมก็ต้องขอตัวเพื่อนนะ กลับบ้านก่อนนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อที่ผมมีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมนะ ผมจะให้คุณลุงฝากสินค้าจ้ะ นี่นะผมนะ นี่คือลุงผมเองนะ ก็เราจะกลับแล้วนะผมนะ ก็ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม และ EP นี้ก็ขอลาก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ไปครับ